วันนี้นะครับ เจ้า Toyota Yaris ครับ มา service ในเรื่องของแอร์ครับ น้ำยาแอร์นะครับ อันนี้ก็ทำการดูดฟอกอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 303 น่าจะประมาณสัก 330 ได้เพราะเกจลงจะหมดแล้วนะครับ ก็ชีวิตจริงต้องมีประมาณ 370 กรัมก็ขาดไปแต่ไม่เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าโอ้ดูแลดีมากๆนะครับอ่ะดูแลดีไม่ดีดูรถก็รู้นี่ ดูรถลูกค้านะครับกริบๆเลยนะฮะแล้วก็มาถ่ายน้ำยาหม้อน้ำครับโอ้ผมต้องบอกว่าคนที่ดูแลรถนะครับอ่ะนี่คือสีนะครับของน้ำยาหม้อน้ำนะครับแล้วก็ยังค่อนข้างใสกริบอยู่เลยนะครับ สีสวยอะอ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวทำการทำ2รายการครับ ก็คือเรื่องของเช็คน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็นี่ครับ330 กรัมนะครับ ก็เดี๋ยวปริ้นออกมานะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนหลายคนนะครับ ชอบบอกว่าถ้าน้ำยาแอร์ขาดคือรั่วนะครับ มันไม่รั่วนะครับ น้ำยาแอร์หายไปไหนได้นะครับ ก็ออกจากตูดคอมนะครับ หรือว่าออกจากสอน หรือเป็นการใช้งานแล้วมันหายไปนะครับ มันเป็นได้ทุกรูปแบบอ่ะรถจอดทิ้งไว้น้ำยาแอร์ยังหายเลยอาหารที่ไม่ได้ใช้นะครับ มันไม่ได้มีรั่วไม่ได้มีซึมนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมผมถึงตอบงั้นได้ เครื่องของ Word ครับ มันสามารถที่จะตรวจเช็คได้นะครับอ่ะถามว่าตรวจเช็คยังไงนะครับ ตอน vacuum อะครับ เครื่องตัวอื่นเนี่ย ถ้าเวลา vacuum ระบบเนี่ย อันนี้ vacuum เท่าไหร่ดีอม20 นะอ่ะถ้ามัน vacuum แล้วนะครับ มันเหมือนการเป่าลูกโป่ง แต่เนี้ยมันคือดูดอากาศเข้า vacuum ก็คือการดูดอากาศออกนะครับ เพื่อให้ข้างในเป็นสุญญากาศนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถ้ามันมีรอยรั่วหรือรูรั่วนะครับ เครื่องผมมันจะร้องเตือนนะครับอ่ะเท่านั้นไม่พอจบ process vacuum เมื่อกี้ 20 นาทีไปแล้ว ยังมี test รั่วอีก 3 นาทีนะครับ test รั่วอีก 3 นาที เพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับ ผมเอาตรรกะมาจากไหนอ่ะว่ามันรั่วหรือไม่รั่วก็เนี่ยครับเครื่องมันพิสูจน์ได้นะครับ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ หรือว่าใครมีเทคนิคอะไร หรือมีข้อมูลอะไร อยากจะโต้แย้งหรือจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมพูดมันไม่จริงก็บอกมันได้แล้วกันนะอ่ะแต่เอาเป็นว่าทำรถมาอันนี้เข้าเดือนที่ 11 สิ่งที่บอกได้อย่างหนึ่งอ่ะเดือนที่ 10 สิอ่ะคือลูกค้าใช้ไปแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยพี่แอร์เย็นมาผม happy มากเลย มีรถกี่คันก็ขนมาให้ทำนะครับ อันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ ถ้ารถมีปัญหาจริงๆ มันต้องมี feedback กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับทำมา 10 กว่าเดือน มันต้องมีคนหนึ่งสักโทรมาด่ากูบ้างแหละ มันไม่มีเนาะอ่ะประมาณนี้